สวัสดีครับเพื่อนๆช่องสตาร์ชาแนลช่วงสืบสาน เล่าขาน ตำนานดาบโดยโจธงชัยนะครับ เพื่อนๆจะคงจะสงสัยว่าทำไมผมเนี่ยหายไปนานเลยนะครับมีทั้งโทรเข้ามามีทั้งพูดคุยทาง message หรือคุยส่วนตัวว่าเอ๊ะพี่โจไม่ทำคลิปอีกแล้วเหรอ ยังทำอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันติดปัจจัยหลายๆอย่างเนาะบางทีต้องสารภาพเลยว่าขี้เกียจ แล้วก็ไม่รู้จะออกไอเดียแล้วจะทำรูปแบบไหนดีทำให้เป็นที่พึงพอใจกับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2563 นะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามข่าวช่วงนี้โควิดกำลังจะมาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารของทางราชการและของกระทรวงสาธารณสุขนะออกจากบ้านเนี่ยก็ใส่แมสป้องกันตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ ผมนะถ่ายทำอยู่ในบ้านนะครับก็เลยไม่ได้ใส่แมสใส่เครื่องป้องกันนะครับแล้วก็เฝ้าติดตามข่าวสารเรื่องของ การระบาดด้วยนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันด้วยเนาะ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิปอะไร ทำไมถึงตั้งกล้อง ด้านแนวตั้งนะครับด้านแนวตั้งคือต้องบอกงี้ว่าช่วงปีนี้ ผมได้ ก็เรียกอะไรเอาดาบชั้นดีดาบชั้นเลิศเนี่ยเมื่อสัก 2-3 วันนี่แหละ ก็นึกได้ว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆดูในช่วงของปลายปีสิ้นปีกันก็คือเอาดาบชั้นดีดาบชั้นเลิศเนี่ยมาถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็มาทำเป็นคลิปให้เพื่อนได้ชมกันด้วยนะครับให้ชมกันว่าดาบชั้นดีดาบชั้นเลิศแต่ละชนิดน่ะมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปติดตามดูว่ารูปแบบรูปที่ผมทำในวันนี้มีแบบไหนบ้างไปตามชมกันช่วงหน้าครับ เรามาดูแบบแรกกันนะครับดาบสกุลช่างอยุธยานะครับเล่มนี้เป็นดาบสกุลช่างอยุธยาค่ำทองนะครับ ซึ่งสันนิษฐานว่าดาบนี้อยู่ในช่วงสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็เป็นสกุลช่างอยุธยาเหมือนกันนะครับก็อยุธยาดุลเงินกีบบัว2ชั้นนะครับผู้ใช้ก็คือกรมพระตำรวจหลวงนะครับ เห็นไหมครับลักษณะเขาเป็นดุลเงินนะครับ แล้วก็ฝักที่เราเห็นสีแดงๆนี่ก็คือฝักบูรณะใหม่นะครับลงชาตินะครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่เป็นส่วนของทหารหลวงราชการสังกัดกรมกองนะครับซึ่งผมมีดาบลักษณะนี้ที่เรียกว่าดาบทหารอยุธยาเนี่ยอยู่ในความครอบครองใน5เล่มนะครับนี่เป็นเล่มที่2นะครับ ซึ่งเวลาเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆอาจจะดูลักษณะของด้ามนะครับลักษณะของด้ามของสกุลช่างนี้จะคล้ายๆกันหมดนะครับต่างกันที่โลหะที่มาประดับบนด้ามนะครับ นี่ก็เป็นเล่มที่3นะครับ เล่มที่3แต่ว่าดาบบางเล่มก็มีการใช้งานนะครับคือคมเนี่ยจะสึกไปบ้างนะครับ เล่มนี้ปลายจดที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเล่มที่4นะครับ อีกเล่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นเล่มที่5นะครับซึ่ง เอามาให้ดูเนี่ยเป็นทหารหลวงราชการซึ่งดูได้ยากนะครับแล้วก็พบน้อยนะครับแล้วก็หาดูได้ยากนะครับดาบของทหารหลวงราชการสกัดกรมกองเนี่ย ข้ามมาดาบสกุลช่างล้านนาแบบหลูกเหมือนเกี้ยงนะครับ ถ้าเราจะสังเกตก็คือการหุ้มด้วยเงินเนี่ยแบบเรียบๆนะครับไม่มีการสลักดุลแล้วก็แต่ละท้องถิ่นเนี่ยทางล้านนาเขาก็จะแตกต่างเรื่องของรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นเล่มนี้ก็คือไปพบที่แพร่นะครับซึ่งเป็นดาบทางแพร่ทางน่านนะครับรายละเอียดก็จะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะแต่ละท้องถิ่นนะครับเราก็ลองสังเกตรูปแบบรูปร่างลักษณะซึ่งมันมีความคล้ายกันหมดนะครับส่วนอันนี้ก็คือ ดาบแบบสกุลช่างล้านช้างนะครับ สกุลช่างล้านช้างแบบหนึ่งที่เพื่อนๆจะสังเกตตรงด้ามนะครับคือเป็นการเข้าด้ามด้วยการหล่อสำริดนะครับแล้วตรงกลางด้ามเนี่ยก็ถักลวดแล้วก็ลงรักนะครับเล่มนี้ก็เหมือนกันนะครับ จะสังเกตลักษณะของดาบลักษณะนี้ก็คือ หัวท้ายเนี่ยเขาก็จะเข้าด้ามด้วยสำริดหล่อนะครับแล้วตรงกลางเนี่ยแต่เล่มนี้ มันหายไปครับลวดถักลงรักมันหายไปมันชำรุดไปเล่มนี้ก็เป็นดาบที่เพื่อนๆบางคนก็เรียกว่าดาบทางเวียดนะครับหรือดาบทางหลวงพระบางทีนี้รูปแบบรูปทรงรูปร่างก็คงจะต้องมาเจาะลึกของรายละเอียดกันนะครับแต่ว่าทางหลวงพระบางเขาก็จะเก่งเรื่องของการสลักดุลนะครับดุลเงินนะครับเราจะสังเกตตรงด้ามนะครับจะมีการ สลักงุนดุลนะครับ นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ไปพบที่พะเยานะครับซึ่งดาบเล่มนี้ใบนี้มีความสมบูรณ์ค่อนข้างมากเล่มหนึ่งเลยครับเหมือนดาบที่ไม่ได้เคยใช้งานมาเลยครับ เล่มนี้ก็เป็นดาบทางล้านนาเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าดาบเมืองครับปลายใบข้าวนะครับซึ่งดาบปลายใบข้าวใบคาเนี่ยจะพบน้อยนะครับจะพบน้อย เล่มนี้ก็ดาบเมืองเหมือนกันแต่ว่าเป็นปลายบัวนะครับแล้วก็ เป็นดาบในสังกัด หลวงของลำพูนนะครับแต่ว่าตีตาเต่านะครับซึ่งในภูมิภาคนี้ก็จะ ถ่ายเทกันมานะครับเล่มนี้ก็ได้มาจากทางลาวนะครับซึ่งยังสันนิษฐานว่าใบดาบแบบนี้ลักษณะนี้จะเป็นอันตะปือหรือว่าลือนะครับ ส่วนเล่มนี้ฝักทองมันหุ้มด้วยฟอยล์ที่เป็นทองคำนะครับแล้วก็เป็นดาบที่เราเรียกว่าดาบอย่างญี่ปุ่นซึ่งยังสันนิษฐานกันอยู่ว่า ไทยคนไทยทำหรือว่าคนญี่ปุ่นทำนะครับฝักสีเหลืองๆนั่นคือเป็นทองทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่คือเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันในปลายปีนี้นะครับ เพื่อนๆได้เห็นก็คือเป็นดาบชั้นดีดาบชั้นเลิศนะครับดาบชั้นดีชั้นเลิศที่ผมกลับมาถ่ายใหม่เพื่อให้เพื่อนได้อย่างน้อยก็ศึกษาจากรูปภาพเนาะ ซึ่ง สิ้นปีนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็เอาอันนี้มอบเป็นของขวัญให้เพื่อนๆได้ไปชมกัน ส่วนปีหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรบ้างนะครับก็คือ ก็ยังรักในเรื่องของศาสตราวุธโบราณเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ของขุนนาง สถานที่สำคัญนะครับก็อาจจะทำหลากหลายมากขึ้นเอาอาวุธโบราณที่ได้มาหรือตามของเพื่อนเนี่ย หรือตามแหล่งต่างๆเนี่ยมานำเสนอแล้วก็ให้ความรู้นะครับแล้วก็อาจจะพาไปชมสถานที่ต่างๆเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอาวุธโบราณเกี่ยวกับสถานที่สำคัญนะครับแล้วก็ที่จะทำเพิ่มอีกอย่างนึงก็คือภาพที่เพื่อนๆได้เห็นไปข้างต้นเนี่ยไปช่วงแรกเนี่ย ก็นำภาพเนี้ย ผมจะรับซื้อด้วยแล้วผมแต่ว่าต่อไปผมจะทำเป็นคลิปแล้วก็บอกถึงลักษณะของดาบแต่ละชนิดรวมถึงราคาด้วยนะครับคือผมก็รับซื้อพวกอาวุธโบราณด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้มีแนวทางในการที่จะอยากจะขายหรืออยากจะให้ไปช่วยเก็บรักษาเนี่ยก็จะได้ เอามาดูกันว่า ลักษณะรายละเอียดสำคัญแล้วก็ราคาเนี่ย ประมาณไหน อีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมขายก็คือยางรักจีนยางรักธรรมชาติ 100% นะครับ นำเข้ามาจากเมืองจีนนะครับไว้สำหรับงานบูรณะ อาวุธโบราณหรือบูรณะงานโบราณนะครับหรือเพื่อนๆที่อยากจะทำแบบโบราณเนี่ยก็ใช้ยางรักจีนยางรักธรรมชาติซึ่งคนไทยเขาเรียกว่ารักแดงนะครับกลุ่มพระเครื่องเขาเรียกว่ารักแดงนะครับ มีขายตัวนี้นะครับอีกตัวก็จะเป็นยางรักเหมือนกันนะครับยางรักเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะผสมชาติแดงไปด้วยเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับเพื่อนๆจะได้ใช้งานกันได้อย่างง่ายนะครับพร้อมใช้งานถุงเพื่อนๆสนใจจะซื้อยางรักจีนยางรักธรรมชาติหรือยางรักจีนผสมชาติแดงเนี่ย นะครับก็เข้าไปซื้อได้ในทาง Shopee หรือ Lazada นะครับหรือติดต่อเข้ามาทาง Facebook Page นะครับร้านโฟชิ888นะครับหรือร้านโฟชิยางรักจีนยางรักธรรมชาตินะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับ หายากด้วยครับ สุดท้ายก็คือ คงจะ ทำรูปแบบเดิมครับเพราะว่าสิ่งที่ผมทำคือเป็นสิ่งที่ผมชอบผมรักนะครับแล้วก็จะพยายามทำต่อไปแต่ว่า จะขยันในการทำคลิปให้มากขึ้นนะครับ ปีหน้าปี 2564 ผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกับปี 64 นะครับไม่เจ็บไม่จนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ มุ่งมา่ปรารถนานะครับส่วนวันนี้ก็เป็นเพียงคลิปเล็กๆน้อยๆแล้วปีหน้านะเราเจอกันแน่นอนในช่วงสืบสาน เล่าขาน ตำนานดาบโดยโจธงชัย ส่วนวันนี้สวัสดีครับ